บรรยากาศเมื่อนี้ยคึมๆพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วแต่ว่ายังบบมีแสงแดดอยู่เนาะเมื่อนี้สุมเฮาก็คือพากันมาลงตลาดปารหลดจอดไร้สาบสบายดีสาบายดีตอนเสาร์หรือทุกคนยินดีตอนรับเขาสู่สองสาวันหลันถุงเด้อน้องเมื่อนี้สุมเฮากะมาลงตลาดแต่กี่คิดว่าย่อนบบมีเวลาเตรียมของขายและสิบบได้เห็ดบบได้มาแต่พอดีเสาแสงมักถาแล้วก็พากันเสียบเมื่อคืนนี่แหละก็ของขายก็คือ เอามาขายซ้มเฮาเสียบไ้เพราะว่าเหาเมื่อยเนาะปวดเก้ามาหัวกระปัาน,นี่โอ้โหคนไทยมาอย่างตลาดนดําเดนี่ลูกรึ่งลูกครึ้นอันนี้ลูกครึงรงงคร่งเหรอป้าสิใหญ่ก็แม่ละเบิ่งที่ฉันลูกครึ่งเหรอเอาเหตุรานเหรอก็ถลครึ้นนะเนี่ยลูกรึงนทั้งบปได้สี่ได้กลับเมื่อนี่นะ อันเบิร์ก่อนทช่ไหมค่ะอ๋ออันนี้ป๊บสงครามมาได้นี่นะอยู Luckily, ่ติดทรายแดดเขมรนี่หันใายเครื่องมาหนีกันโอ้ oh, มาก็บ ah ่ค่อยหลายปันใดดอกพี yes. ่น้องนะเออมันก็หลายกว่าทิศบางอย่างอยู่คนอย่างก็หลายเราใหญ่เขากับมีเอื้อจะขึ้นบุไปอยู่กันใกล้อัมบาริน รูอไหมคะซอยประเสริเพื่อนอายุคนละสนกับเสี่ยวเพ <c oughs> ื่อนใกล้กันแว่นบอเดียวว่าซอยกันขายขายดีว่าน้อยนี่ของขายก็จิมีสาลีต้มหัวปีแล้วก็มีเท่าน้ำเด็ดพีาา่น้องในโทมาซาบาดมีเท่ามีกบเนาะขลองกินแบบบ้านๆมีไข่มีอย่าง <c oughs> หมักลำไยหมักอึ คนนลายท,ท,ทุกๆอาทิตย์จา้าอันนี้ชิเป็นลำไงลำไงเนีินละลายเฮียเจ้าเบิ้งอันอันนี้หมักใหญ่อยู่นะมีหมักใไงหมักหน่อยซาบาทบ่โฆษณาดูนี่นะการโฆษณา <laughs> ที่จริงแต่ว่าฮะอยากเหยียดใครแล้วลูกชิ้นจา้า ถูกไม่หันใครเสื้อผาน้ำฮะโอ้ต่หากจีรีสุดเด็กหน่อยค่ะคุณเจ้าต่อมือก่อนสือไปหานองก่อยเราสองสุด เราชิลมาืบเกือบบุตรให้พ่อยญ่ส้างอยู่เกือบเรามันสอดแล้วเราไปดูพด <c oughs> นี่คนย่างตลาดในกะเออก็คือขื่นก็เหมือนที่ฝนตกในจักหน่อยได้ชุณจับเนาะ <c oughs> แต่ละหานกรับพอมีอย่างอยู่พอมันเป็นตลาดในหมู่บ้านเนาะและบ้านใกล้ๆนี่ข้าเจ้ากมาเมื่อนี้ก็คือมีหานขามาเพิ่มอีกก็คือหานนี่เนะาะเสาเงาง่วมขนาะดมึงไม่ค่าดู ขาอยากนอนไม่ค่ะอยากนอนวันสันปกติเราสีแเหกปากนะมือนี้เรามีสิริอันนี้คือหัห่นปี๋ครับจ้า,จาไปคลายไปไล่ใหม่เลยเด้อเนาะแต่บ่าวัานที่เปิดคลิปแล้วก็บบริษัทไทยซูบึงปีงพี่น้องนี่ปีงหอมๆจ้าจักสีหอมหอมหรือเข้มๆเนาะเฮ้ยเมื่อคืนในเซาเทีงมาขนาดซีซัมเก่าเพราะว่าเขากรตุวงเอาอยู่เนาะ ใบไปไปใหม่ตบซอกสามใหม่เด็ดเด็ดงอยู่ได้ไหมด้วยกันอาจจะพองเอาไหมดอกเกียวอันนี้สิเป็นโมกไก่เด้ออันนี้คาปิ้งโมกไก่อันนี้โมกระซ้าบาทพี่น้องโมกไก่ใส่ใส่ไปอิทุอิทุเขาเน่ยยันมันตก มันร้านจะได้เค้กน้อยเบิร์อนี่มันช่องนี่นี่ถ้ามีเห้กสลัดถ้าหิวก็ซื้อเลยมันแน่นพักขยงนี่งามงายมือได้บวกเอามานะคนทำถามอันนี้ผักเวนผักหอมเปิ้ลพักสลัดดอกกระเจียวมัดเค่กในผักของสวอนอะเบิร์ตแล้วเพลย์อรเงี้ยลเมื่อน่ะไม่มาอันนี้กะกรังสิเบิร์ตเลยแต่เดียวโซ่แซมเจ้านี่ขายดีขนาดเนาะ ซื้อพักน้ำมันยรุนดือน่งขักขนาดพูนยิ่งย่างหอมๆเด็ดจ้าปิ่งพวงนมนมหมูเจ๊บ๊ในนี้มีหันเดียวพี่น้องขายดีถูกอาทิตย์นะคะการันสีขายมาสองปีสอนมีร้านเดียวในตลาดเจ้าเดียวในหมู่บ้านที่เฮ็ดอันปิ่งนมขายทีมเบิงจ้าคันโบแซบกลับมาขึ้นไหมคะ่ะ <laughs>

ชิจิง,จง,งยังหลอกกันเด้อชั้นเบิดเลย <im it> จ้ะไปไปหาซื้อหาใสายย่กัน <im it> เบิดเลยดีเบิดแล้วนะสาวนพอ่คนขายกบพี่น้องปรทันดได้ถ่ายได้เอลซูเบิงสามเบิดละ <im it> เบิดหนึ่งใบเสร็จแล้วนะร้านเดียวในตลาดไอ้ที่จริงมันก็มีหั่นขายปิีงไก่ปิีงอย่างอยู่พี่น้องแต่ว่านมหมูโบมีนะมีหั่นปิีงไก่สองหั่นปิีงมีสองปีงข<ม>ัน่นไผยที ขายเน่ากินซุกแล้วมาแต่เสาวหาได้ขายข้าจเจ้าสื่อใส่บาดแน่แล้วก็สื่อกินนีและเนาะแม่นคนก็กำลังมามาแน่เมื่อนำก็คแลว

ย่างกับอะไรย่างหวานผงเป็นเล่าเม้าเบอร์เที่ยวหาบ้าไม่ได้นอนเมื่อคืนนั่งกินเหรอนั่งกินเหรอนั่งกินนั่ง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 เราไม่พักจ้ะจบมาให้เลยเด้อ

มีกับอ่ะโอ๊ยยังไง่นี่หรมกินโมกส่วนมกเป็นใครอะอะ้งคนนี้อย่มเนี่ยมเุ่มเป็นจะเรียมูแล้วญาติยอันจะายนะอนะหานมดนะปลาปลาปลาโลดปาเจอ่อมักเท่ารีย้าสิบ่บ่มันได้เจ

ก็เป็นอย่างขนาดแซ่แซ่นะครับเป็นอย่างรถฝเส์ฮะรถฝั่สรถมาไซเนียแล้ววไั่งด้วยไหมไปด้เสียนั่ละลืมได้เสียไป้วเสียล้วเราไม่ไหไที่เสียก็พูงี้เลยเนาะอ

Lo tiada percahu itu ไงงามๆพี่น้องนี่มัดละห้าบาทนะสุดถ่ายถ่ายสุดใราคายเก่เยบูกว่าอาทิตย์หน้าเรามาถ่ายกันี่ช้ามเ่ยวมีรถใหญ่จ้ะจ้าจ้้อายนพี่แต่งนอาหนึ่งนี่เมื่อร้านก็มากคือกกนเมื่อชืแต่เก่งเนาจ้าต้าจ้า้าจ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 นาจ้เห็นว่า้้น้จู หนิวานอกบุกเข้ากะเที่ยงได้เทียงบิดีชาวบนหน้องปลานเดอนนองเบินคนชายเลยสื่อขสืเล่สื่อเลแหละป่อยได้สื่อเล่ขายเล่ต้องเจ๊ติ่มเท่านั้นช่องทงนะโอ้าี้าปือื่อเลขายเล่บุงิหมักลำใหญ่ แนวโบรดแกอมือสรุปของขายไม่หย่รุนเบิดแล้วเรือแต่เขาไม่เยิ่นแสงไฟซิมาปิดหายสว,วัสดีเที่ยมีหนาหานโฟดลงไปลูกค้าเก่าเราค่ะนะเป็นตะโต๊ะขนาดสั่งเคกเออสั่งบุญไห้ทันทีเน,นะาะโบเอาจนว่ามันข้นละเ้วมือน,นี่มันก็เลยมาซื้อผ่านมาบักดุนๆก็คือสั่งไว้แล้โบมีความพิดชอบอเลย สั่งเคกเอียงก็คือกันลูกค้าคนอื่นทนนนา่สั่งและสุดท้ายแล้วบอวเอาเอออียงวะที่จริงถ้าเป็นท้านอื่นน่ะเขาโฟดไปจานแล้วเธอใจดีเกินไปท่านกูในเมืองยาเด้อมันกับเป็นโบทเฮียนไ,ไงเวลามันกับมีไซไปเหตุกับหานอื่น,นก็คือสั่งแล้วบอว่อเอาเห้าวประเทศบัดนี้เออนีไซบดีเลย มาวยเดสุดท้ายท่ายสุดอาชี้อันไหลูกอันไหมกไก่อะนะลูกเอาบ้างเดี๋ขนมเดี๋ขนมมากอันไดลูกเอาอันไดนอันไดเอาอันไดลูกเดี๋ยวไหนอันนิวดอันนิวดไปเส็นแต่งงาอมาแล้วก็เอาเงินเหลืออันพักเบิร์ตเจ้าเบิร์ตเราให้ไปใส่อยังมันค่ะเหลือสุดท้ายถ่ายสุดน่าจะยังแต่หมูปิ้ง เบิรแล้วพี่น้องสดทถ่ายถ่ายสุดก็คือหมูปิ่งเนาะอันนี้มีคนเหมาเบิรแล้วโบเลือจักใหม่เลยยังเหลือเจ็ดไม้เจ็ดสิบบาทนะคะนี่ติดเบิรอาทิตย์นี้โบเหลือจักใหม่ตะกี้น่ะปิ่งไหวคิดว่าเออถ้าแบบว่านี่เกอยเราสั่งไววเนาะถ้าสมมุติว่าเขาขายบบเบิรตก็คือว่าจไปแม่ข้าเจ้าใช่ไหมแต่พอดีเบิรตยังเหลือแต่หมูปิ่ง ปิ้งย่างบะน,นี้นมอ,อยู่เพื่อนก็คือเบิดแล้วก็ต้องสั่งของมาใหม่ต้องออกไปตลาดตะลียังเหลือโมกไก่จ้าโมกไก่นี่นะหาโมกสุดท้ายแซ่บแซ่บเลยพี่น้องโมกไกนะ่บ้านเนาะบอกไปช่างจ้าคือสิบัวเสือพอบริกิน,น้ำก็บาเป็นยงนะังเนาะมันบริขายเขากับเมื่อกินเลยว่าเทาเอาเมื่อโฟดขายแบบ,บสี่เพราะว่าอยู่เฟซบุ๊กเขาก็คือขายของปกติเนาะ สามแม่ลูกในมาทุกอาทิตย์อยู่เฮือนกระขายพี่น้องขายตลอดเ้าสีโมงมื่อนี่นะเบิดเบิดแต่พายอีแม่กับปิ้งย่างชุมเฮาเนาะแะไรวะเค้กเซาแสงหันยังอาทิตย์หนาอันนี้เห็ดเห็ดบัวลายปันไดก็ได้เฮ้ยแล้วเาก็เห็ดอย่างอื่นไมายึึงอกบอมเจา้าหรือว่าเซนวิชสินะ นะมาตลาดเข้ากล่องประเทศมาตลาดได้อืมขันเขาเคยกินแ,แล้วเขาก็ได้กินแม่นะขันเสียดูไรเขาก็สีเสบื่อก็ต้องพยายามหาอันใหม่มาพิดกิจการพี่น้องพิดห้านแล้วสรุปมือนอีก็ขายดีขายดีคือเก่าจ้าจังได้ก็ขอบใจเบอร์สุขสุขค้นที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวรรค์เนาอเมือแล้วสบายดีพอกันขีปนาจา้าเก็บของก่อน บ้าทโทรเห็นเป็นเปียงก็คือหารค่ะเข่านี้ข้าเจอกับเมื่อเบิดแล้วตะกี้นังมุงม่งๆๆกันกเมื่อเบิดท่านนี้กับเบิดเมื่อแล้วกับเมื่อแล้วยังเหลือบอก,กี่ฮาร